เค โอ้คนนี้ขอให้แท้นะ ขอให้แท้ได้ตังค์ โอ้จะพี่จะเป็นคนโชคดีแล้วนะเนี่ย ตอนนี้เห็นแวบๆนะครับ มาวางตรงนี้ทำไม
เมื่อกี้สมเด็จมีคนถามซื้อเห็นเฮียบอยดูแล้วก็ผ่าน มีมีอยู่หกองค์ไหนลองดูอีกทีนะ เอาเอาเอาไปวางไว้
พี่องค์นี้ตั้งราคาไว้กี่บาท เผื่อจะ
สี่ล้าน
เท่าไหร่นะ
สี่ล้าน
สี่ล้านโอเค โอเค
เนี่ยเมื่อกี้ก็ดูผ่านมีคนถามซื้อแต่เป็น
อันไหนอ่ะ
บอยเฮียบอย
อันไหน
ทุกองค์เลย
ใครถามซื้อก็ขายไปเลย
พิมพ์ใหญ่อาจริงอ่ะ
ใครถามซื้อขายเลยคนไหน
พิมพ์พิมพ์ใหญ่องค์นั้นอ่ะ
เอามา องค์ไหนอะองค์พิมพ์ใหญ่นี่เหรอ พิมพ์ไม่ถูกเลย
ค่อยไปดู
ไม่เป็นไร
ไม่ไม่ไม่ได้ไง
องค์นี้ถ้าแท้หลักแสนถ้าแท้แต่ตอนนี้มองไม่ออกเพราะมันมัวหมดเลย
เออไม่เป็นไร
ปล่อยไหมจะได้แกะดู
แกไหมครับ ปล่อยไหมครับเนี่ย
องค์อื่นไม่เอาเอาองค์เดียวองค์องค์ที่
หลักแสนหนึ่ง
ต้องบอกกับพระของพระของเฮียเนี่ยตรงนี้หลุดแล้วด้านหลัง
ไม่ไม่หลุดมันมันโดนแค่น้ำมนต์
เอาไม่เป็นไร ถ้าแท้ขายไหม อาเฮียจะเอาเท่าไหร่ไม่เป็นไรเดี๋ยวแกะดู
ก็ ก็
คือตอนนี้ต้องบอก
ล้านห้าเลย จะถามผมอ่ะผมก็ต้องตอบเนี่ย
โอเคเดี๋ยวเฮียลองเดินขาย <coughs> เดินขายดูก่อน เดี๋ยวขายไม่ได้ค่อยกลับมาแล้วเดี๋ยวมาว่ากันแล้วจะแกะดูว่าแท้ไม่แท้ เพราะตอนนี้มันมองไม่ชัด
แล้วให้เท่าไหร่ดี
บอกไปแล้ว
เท่าไหร่นะ
หลักแสน หลายหลายแสน
ไม่ใช่เพราะว่าให้ลูกให้ให้ลูก
ฮะ อะไรนะครับ
เอาให้ลูก
อ๋อให้ลูกอ๋อให้ลูกให้ลูก
ลูกมันก็เยอะแล้วไงโอ้ลูกมันไม่เอาก็เลย
อ๋อโอเคโอเคโอเค ก็จะมีแบบสไตล์แบบหลอกตัวเองแล้วหลงพี่ครับโชคดีนะโชคดีนะ
เราอยากรู้ว่าสองอัน
มันจะมีแบบสไตล์ที่หลอกตัวเองฮะก็อย่างเช่นพอเวลาผมสงสัยองค์หนึ่งอย่างเงี้ย พอผมเริ่มถามราคาเท่านั้นแหละก็จะตีแบบสี่ล้านห้าล้านแต่พระขายได้ประมาณสัก อาจจะขายได้เจ็ดแปดแสนนะองค์เนี้ยเจ็ดแปดแสนถ้าแท้นะ เพราะว่าพระเขากระเทาะหลายที่ถ้าแท้อาจจะได้เจ็ดแปดแสนแต่บังเอิญพอถามปุ๊บตีสี่ล้าน คือเหมือนตกใจสุดขีดนะ แต่จริงๆแล้วยังไม่รู้จะแท้เลยเพราะพลาสติกมันมัวมากแล้วก็พระอย่างอื่นที่เขาเอามาให้ดูอีกหกองค์ที่เขาบอกมีสมเด็จมีแต่คนขอซื้อทั้งนั้นเลย เก๊หมด นะครับมีแค่องค์นี้องค์เดียวที่สงสัยพอสงสัยองค์ไหนนะฮะผมบอกได้เลยว่าทุกคนจะตีผมแพงหมด